อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์มาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนและการใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับนะคะ จากคาบที่แล้วเด็กๆได้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนไปแล้วใช่ไหมคะเราสามารถเขียนตัวเลขแสดงจำนวนได้โดยเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาหรับิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือใช่ไหมคะ นอกจากนั้นเราก็สามารถเขียนจำนวนนั้นในรูปกระจายได้ใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ การเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวนนับ 11 ถึง 20 ได้นะคะ ทีนี้นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปดูต้นกล้ากับขุนนะคะ ต้นกล้ากับขุนเนี่ยกำลังเดินไปร้านขายของนะคะ ซึ่งคุณครูจะใช้แถบตัวเลขนะคะ แสดงการเดินของต้นกล้าและก็ขุนนะคะ ทีนี้เด็กๆดูสิคะว่าต้นกล้ากับขุน ต้นกล้าก็คือ คนที่ใส่เสื้อสีขาวนะคะ ขุนก็คือคนที่ใส่เสื้อสีเขียวนะคะ ต้นกล้ากับขุนนะคะ เด็กๆทีนี้ต้นกล้า เดิน ได้ กี่ช่องคะเด็กๆ ต้นกล้าเดินได้กี่ช่องคะ จะเห็นได้ว่าต้นกล้าเดินได้ 15 ช่องนะคะ ส่วนขุนเดินได้กี่ช่องเอ่ย ส่วนขุนเดินได้13 ช่องนะคะ เราจะเห็นได้ว่าต้นกล้าเนี่ยเดินนำหน้าขุนไปแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นต้นกล้าเดินไป เดินได้มากกว่าขุนนะคะเด็กๆ หรือ 15 มากกว่า 13 นะคะ แล้วก็ขุนเนี่ยเดินได้น้อยกว่า ต้นกล้าใช่ไหมคะ หรือ 13 น้อยกว่า 15 นะคะ ทีนี้เราจะนำแถบตัวเลขนะคะมาแสดงบนเส้นจำนวนนะคะ ซึ่งแถบตัวเลขเมื่อกี้จะมีความคล้ายกับเส้นจำนวนจะมีความคล้ายกับเส้นจำนวนเลยค่ะ ก็คือจะเริ่มจาก 0 ใช่ไหมคะบนเส้นจำนวนของเราจะมีอะไรคะจะมีขีดแสดงจำนวนใช่ไหมคะโดยเริ่มจาก 0 ใช่ไหมคะและเพิ่มขึ้นทีละ1ไปทางขวาของเส้นจำนวนนะคะ ซึ่งเส้นจำนวนเนี่ยเป็นแผนภาพที่ใช้แสดงลำดับของจำนวนนะคะเด็กๆเมื่อเรานำ13 กับ 15 แสดงบนเส้นจำนวน อันนี้คือ 13 และอันนี้คือ 15 นะคะตามที่คุณครูวงเลยเมื่อคุณครูแสดงบนเส้นจำนวนนะคะเราจะสังเกตเห็นว่า 13 อยู่ทางซ้ายมือของเราหรือว่าอยู่ทางขวามือของเราเอ่ย 13 อยู่ทางซ้ายมือ15 อยู่ทางขวามือนะคะดังนั้นเราจะได้ว่า 15 มากกว่า 13 นะคะหรือ 13 น้อยกว่า 15 นะคะเด็กๆซึ่งการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนเนี่ยจำนวนที่อยู่ทางซ้าย เด็กๆดูเลยไหนมือซ้ายของเรายกขึ้นมาสิคะ จำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือจะเป็นจำนวนที่น้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวานะคะหรือจำนวนทางขวาจะมากกว่าจำนวนทางซ้ายนั่นเองนะคะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะคุณครูมีตัวอย่างนะคะ12 กับ 16 นะคะ 12 เมื่อเราแสดงบนเส้นจำนวน 12 จะอยู่ตรงนี้และ 16 จะอยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆเมื่อกี้คุณครูบอกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือ จะ น้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวามือใช่ไหมคะดังนั้น 12 เป็นยังไงคะ น้อยกว่า16 หรือ 16 มากกว่า 12 นั่นเองนะคะเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ เด็กๆช่วยกันตอบนะคะ18 กับ 11 นะคะ18 กับ 11 เมื่อเราแสดงบนเส้นจำนวน เด็กๆลองวงสิคะไหน18 18 กับ 11 นะคะจะเห็นได้ว่า 11 อยู่ทางซ้ายมือหรืออยู่ทางขวามือคะเด็กๆ11 อยู่ทางซ้ายมือ18 อยู่ทางขวามือดังนั้น อะไรน้อยกว่าคะ จำนวนที่อยู่ทางซ้ายใช่ไหมคะดังนั้น11น้อยกว่า18นะคะหรืออะไรมากกว่าคะ หรืออะไรมากกว่าเอ่ยจำนวนที่อยู่ทางขวาต้องมากกว่านั่นก็คือ 8 มากกว่า 11 นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างต่อไปเป็น 14 กับ 17 ค่ะเด็กๆ ไหน 14 เอ่ย ลองหาสิคะบนเส้นจำนวน นี่คือ 14 อันนี้คือ 17 ลองสังเกตซิว่า จำนวนไหนอยู่ทางซ้ายคะ 14 จำนวนไหนอยู่ทางขวา 17 ใช่ไหมคะ ทางซ้ายต้องน้อยกว่าทางขวา ดังนั้นอะไรน้อยกว่าอะไรเอ่ย 14 น้อยกว่า น้อยกว่า 17 นะคะ จำนวนอะไรมากกว่าอะไรเอ่ย จำนวนที่มากกว่าต้องอยู่ทางขวา ดังนั้น 17 มากกว่า มากกว่า 14 นะคะ เด็กๆ พอจะเข้าใจหรือเปล่าเอ่ย ยากไหม เรามาดูต่อไปนะคะ ต่อไป ให้เราเติมคำว่าน้อยกว่าหรือมากกว่า เมื่อกี้เราเติมตัวเลขใช่ไหมคะ ทีนี้ให้เราเติมมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ จากตัวอย่างนะคะ 7 กับ 14 นะคะ 7 บนเส้นจำนวนอยู่ตรงนี้ ส่วน 14 บนเส้นจำนวนอยู่ตรงนี้นะคะ 7 กับ 14 7 น้อยกว่าหรือมากกว่า 14 คะ 7 อยู่ทางซ้าย แสดงว่า 7 ต้องน้อยกว่า 14 นะคะ 14 จะมากกว่าหรือน้อยกว่า 7 เอ่ย 14 เราจะสังเกตเห็นว่าอยู่ทาง ขวา ดังนั้น 14 มากกว่า 7 นะคะ เรามาช่วยกันคิดสิคะว่า มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ข้อนี้เป็น 19 กับ 16 ค่ะเด็กๆ จำนวน 19 กับ 16 นะคะ บนเส้นจำนวน ตามที่คุณครูวงเลย จะสังเกตเห็นว่า 19 อยู่ทางขวาหรืออยู่ทางซ้ายคะ 19 อยู่ทางขวาใช่ไหมคะ ดังนั้น 19 มากกว่าหรือน้อยกว่า 16 19 มากกว่า 16 นะคะ หรือ 16 ก็จะน้อยกว่า 19 นะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ 17 กับ 17 เมื่อเรา วง จำนวนบนเส้นจำนวน มันก็คือจำนวนเดียวกันนั่นเองนะคะ ดังนั้น 17 กับ 17 เป็นยังไงคะ 17 จะเท่ากับ 17 นะคะเด็กๆทีนี้เรามาดูต่อไปนะคะ เป็น 10 กับ 20 ค่ะ 10 กับ 20 บนเส้นจำนวนแสดงดังนี้เลยเราจะสังเกตเห็นว่า 10 อยู่ทางไหน อยู่ทางซ้ายหรืออยู่ทางขวาคะ 10 อยู่ทางซ้ายใช่ไหมคะดังนั้นจำนวนที่อยู่ทางซ้ายจะน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวาดังนั้น 10 เป็นยังไงคะ น้อยกว่า 20 หรือ 20 ก็จะ มากกว่า 10 นะคะเพราะว่า 20 อยู่ทางขวาจะมากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายก็คือ 10 นะคะเด็กๆทีนี้นอกจาก เราจะเปรียบเทียบจำนวนใช่ไหมคะเราจะเปรียบเทียบจำนวนการเปรียบเทียบจำนวนเราสามารถที่จะบอกว่ามันมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับใช่ไหมคะซึ่งเราสามารถที่จะใช้เครื่องหมายนะคะเด็กๆในการเปรียบเทียบนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะใช้เครื่องหมายในการเปรียบเทียบได้อย่างไรนะคะ จากในรูปนะคะเด็กๆเห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้างคะในรูป จากในรูปใช่ไหมคะเราจะเห็น ว่า มีอะไรคะมีเด็กๆกำลังเข้าแถว จะซื้อบัตรในสวนสนุกหรือเปล่านะคะมีเด็กๆกำลังเข้าแถวมีเด็กผู้ หญิงใช่ไหมคะกับเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ มีเด็กผู้หญิงกี่คนเอ่ย มีเด็กผู้หญิง11 คนและเด็กผู้ชายก็กี่คนคะเด็กๆเด็กผู้ชายก็11 คนใช่ไหมคะแสดงว่าจำนวนเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเป็นยังไงคะเด็กๆเท่ากันใช่ไหมคะดังนั้นจำนวนเด็กผู้หญิงเท่ากับจำนวนเด็กผู้ชายนะคะนักเรียนเราสามารถที่จะแสดงเครื่องหมายนะคะแทนคำว่าเท่ากับ นะคะ แทนคำว่าเท่ากับก็คือเครื่องหมายแบบนี้นะคะขีด2ขีดแบบนี้นะคะเราจะอ่านว่า11เท่ากับ11นะคะ ซึ่งมันแสดงการเท่ากันของจำนวน2จำนวนนั่นเองนะคะ เรามาดูต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรถอะไรเอ่ย มีรถอะไรคะเด็กๆมีรถจี๊ปกับรถเก๋งใช่ไหมคะเด็กๆลองนับสิคะมีรถจี๊ปกี่คัน มีรถจี๊ป14คันและรถเก๋งก็14คันใช่ไหมคะจำนวนรถจี๊ปกับรถเก๋งเป็นยังไงคะ เท่ากันใช่ไหมคะดังนั้นจำนวนรถจี๊ปเท่ากับจำนวนรถเก๋งนะคะหรือ14เท่ากับ14นะคะอ่านว่า14เท่ากับ14นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรูปภาพอะไรคะเด็กๆเป็นรูปภาพนักเรียนกี่คนคะ นักเรียน10คนใช่ไหมคะ นักเรียนกี่คนคะเด็กๆนักเรียน10คนใช่ไหมคะนักเรียน10คนกำลังนั่งอยู่บนอะไรเอ่ย กำลังนั่งเล่นชิงช้าอยู่ใช่ไหมคะปรากฏว่ามีชิงช้ากี่ตัว เด็กๆลองนับสิคะมีชิงช้า12ตัวใช่ไหมคะมีเด็กอยู่กี่คนเอง10คนดังนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าจำนวน ชิงช้ามากกว่าจำนวนเด็กเพราะว่าชิงช้ามีเหลืออยู่ใช่ไหมคะจากที่เราได้เรียนไปสิ่งของที่เหลืออยู่จะเป็น จำนวนที่มากกว่าใช่ไหมคะดังนั้นจำนวนชิงช้ามากกว่าจำนวนเด็กนะคะหรือ12เราจะแทนด้วยเครื่องหมายแบบนี้นะคะนักเรียน12มากกว่า10นะคะเราจะอ่านว่า12มากกว่า10นะคะลองเด็กๆฝึกเขียนเครื่องหมายมากกว่าสิคะเวลาเราเขียนลากลงเฉียงไปทางขวาและลากลงเฉียงไปทาง เฉียงไปทางซ้าย ดูตาม เมาส์คุณครูนะคะลากลงเฉียงไปทางขวาและลากลงเฉียงไปทางซ้ายอันนี้เครื่องหมายมากกว่านะคะหรือนะคะเราสามารถบอกได้ว่าเด็กจำนวนเด็กเป็นยังไงคะกับชิงช้า น้อยกว่าชิงช้าใช่ไหมคะหรือ10น้อยกว่า2นะคะเราจะอ่านว่า10น้อยกว่า ขออภัยค่ะ10น้อยกว่า12เราจะอ่านว่า10น้อยกว่า12เครื่องหมายน้อยกว่าจะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆเด็กๆลองฝึกเขียนสิคะลากลงเฉียงไปทาง ซ้ายลากลงเฉียงไปทางขวานะคะเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองนะคะวิธีการจำง่ายๆเลยเครื่องหมายมากกว่าเหมือนมันจะอ้าปากใช่ไหมคะ ซึ่งเครื่องหมายน้อยกว่าเหมือนจะหันก้นนะคะวิธีการจำง่ายๆนะคะอันนี้ก็คือเครื่องหมายอันนี้เราจะแทนมากกว่าและเครื่องหมายอันนี้นะคะเราจะแทนน้อยกว่านั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อซิว่ามีอะไรเอ่ย มีลูกข่างกี่อันคะเด็กๆลองนับสิคะ มี13อันใช่ไหมคะมีปองแปงกี่อันคะ มีปองแปงอยู่16อันแสดงว่าลูกข่างน้อยกว่าหรือมากกว่าปองแปงเอ่ย น้อยกว่าปองแปงใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะเขียนแทนด้วย13เขียนด้วยเครื่องหมายนะคะ13น้อยกว่าเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า16นะคะอ่านว่า13น้อยกว่า 16 นะคะหรือจำนวนปองแปงเป็นยังไงคะมากกว่าจำนวนลูกข่างใช่ไหมคะ หรือเราจะใช้เครื่องหมายมากกว่าก็คือ16จำนวนปองแปงนะคะมากกว่าเครื่องหมายมากกว่านะคะ13อ่านว่า16มากกว่า13นะคะเด็กๆพอจะเข้าใจหรือเปล่าเอ่ยการใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับนะคะเด็กๆจำดีๆนะคะเครื่องหมายมากกว่ากับเครื่องหมายน้อยกว่านะคะอย่าสับสนนะคะเด็กๆต่อไปนะคะเรามาดูซิ ว่าการใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะคะอย่างเช่นในข้อนี้นะคะเขาบอกว่าต้นกล้าปีนกำแพงเชือกได้19ช่องขุนปีนกำแพงเชือกได้17ช่องเมื่อเราแสดงจำนวนบนเส้นจำนวนแล้ว19เป็นยังไงคะกับ17จากที่เราเรียนเมื่อตอนต้นเมื่อกี้จำนวนที่อยู่ทางซ้ายจะน้อยกว่าแสดงว่า19เป็นจำนวนที่อยู่ทางขวาจะมากกว่า17เราก็ใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะมากกว่าลากลงเฉียงไปทาง ขวาลากลงเฉียงไปทางซ้ายนะคะหรือ17น้อยกว่า19เราก็จะใช้สัญลักษณ์ น้อยกว่าได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูซิ เครื่องเล่นม้าหมุนมีม้าหมุน15ตัวใช่ไหมคะมีเด็กยืนรอที่จะเล่น20คนนะคะเมื่อเรานำจำนวนในสถานการณ์นี้มาแสดงบนเส้นจำนวนนะคะได้ดังนี้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นยังไงคะจะสังเกตเห็นว่า15กับ20 15เป็นยังไง15อยู่ทางซ้ายแสดงว่า15น้อยกว่า20เราก็จะใช้สัญลักษณ์น้อยกว่านะคะลากลงเฉียงซ้าย ลากลงเฉียงซ้ายลากลงเฉียง ขวาหรือ20มากกว่า15นะคะลากลงเฉียงขวาและลากลงเฉียง ซ้ายแบบนี้นะคะคือเครื่องหมายมากกว่า เราไปดูต่อไปนะคะ ต่อไปถ้าเกิดว่ามีเครื่องเล่นม้าหมุนว่างอยู่13ตัวมีนักเรียนยืนรอเล่น13คนละคะเป็นยังไงคะ13มีพอดีเลยกับนักเรียนใช่ไหมคะดังนั้นมีเครื่องเล่นม้าหมุนเนี่ยเท่า มีพอกับจำนวนนักเรียนใช่ไหมคะดังนั้นเราจะบอกได้ว่า13เท่ากับ13นะคะเราก็จะใช้เครื่องหมายเท่ากับขีด2ขีดแบบนี้นะคะคือเครื่องหมายแสดงการเท่ากันนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วในเรื่องของการเปรียบเทียบใช่ไหมคะโดยใช้เส้นจำนวนสรุปอีกทีนึงค่ะ การเปรียบเทียบโดยใช้เส้นจำนวนจำนวนที่อยู่ทางซ้ายจะน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวานะคะหรือจำนวนที่อยู่ทางขวาจะมากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายนั่นเองนะคะ ทีนี้เครื่องหมายในการเปรียบเทียบนะคะเด็กๆจะมีเครื่องหมายแบบนี้นะคะขีด2ขีดแทนเท่ากับนะคะอ่านว่าเท่ากับนะคะซึ่งแสดงการเท่ากันของจำนวนนั่นเองนะคะและเครื่องหมาย อันที่สองนะคะ อันที่สองก็คือเครื่องหมายแบบนี้ ลากลงไปทาง ลากลงเฉียงขวาและลากลงเฉียงซ้ายแบบนี้อ้าปากแบบนี้เราเรียกว่ามากกว่านะคะ และเครื่องหมายอันนี้นะคะลากลงเฉียงซ้ายลากลงเฉียงขวานะคะแทนน้อยกว่านะคะอันนี้ก็คือเครื่องหมายที่ใช้แสดงการเปรียบเทียบของจำนวน2จำนวนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะในคลิปวิดีโอหน้านะคะจะเป็นในเรื่องอะไรนะคะเด็กๆเด็กๆมาติดตามในคาบหน้าได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์